ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องไทยและพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ในรัฐฉาน และในประเทศไทยทุกๆที่นะครับ ขอเคารพทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 มิถุนายน 2564 ปีคริสต์ก็ 2021 นะครับ วันนี้มาเจอกันกับผมเจียดวงนะครับ ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับวันนี้เรามาดูกันไปนะครับเรื่องการข่าวการเงาที่ในรัฐฉานนะครับหรือในรัฐกะขินและรัฐกะยานะครับ เพราะว่าข่าวในวันนี้ก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับพี่น้องวันนี้ผมก็ไล่มาข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับ ในวันนี้ในวันที่ 8 มิถุนายน 2564 ที่รัฐกะขินได้เกิดการสู้รบกันอีกครั้งนะครับอยู่ที่เมือง อินจันหยานนะครับในพื้นที่ KIA กองกำลังที่ฉี่ดูแลและเคลื่อนไหวอยู่นะครับพวกกบฏ มินอ่องหล่ายหรือทหารมินอ่องหล่ายนั้นมันได้เข้ามาและได้มีการสู้รบกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 3 ถึงวันที่ 4 วันที่ 5 นะครับ แล้วก็จนถึงเมื่อวานนี้นะครับ สู้กันมาหลายวันนะครับเป็นระยะระยะนะครับถึงวันนี้ด้วยนะครับ เรามาดูนะวันนี้ก็คือการสู้รบมาก็ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะครับ และจนกระทั่งเมื่อ วันนี้พวกกบฏมินอ่องหล่ายหรือทหารมินอ่องหล่ายนั้นจงได้เพิ่ม กองกำลังหรือกำลังเข้ามาอีกประมาณ300กว่านายนะครับ ถึง400นายนะครับ จึงได้โดนทหาร KIA หรือกองกำลัง KIA กองพลที่4ได้วางกองกำลังไว้เอาระหว่างทางที่ปักใหม่ประมาณ 17-18 ระหว่างกลางนั้นนะครับ จึงได้เกิดการสู้รบกัน อยู่นานเมื่อพวกเขา ล่าถอยไป KIA ก็จึงไล่เข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับและไปดูที่ในพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันได้ มีร่องรอยของทหารกบฏมินอ่องหล่ายนะครับที่ได้เสียชีวิต และไล่บาดเจ็บจำนวนมากนะครับ ที่เสียชีวิตก็มีอยู่ประมาณ45นายนะครับคาดว่าบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ และยึดอาวุธ ได้บางส่วน ส่วนที่ เมืองกล้วยไข่ก็มีเหมือนกันนะครับการสู้รบเมื่อในวันนี้ระหว่างกองกำลัง MNDAA นะครับโกก้างกับ พวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์นั้นมีการสู้รบกันอีกครั้งนะครับ และเสียชีวิตไป9รายนะครับที่มีการสู้รบกับ MNDAA โกก้างนะครับ ก็มีบาดเจ็บ อยู่จำนวนหนึ่งนะครับในวันนี้เหมือนกันนะครับแล้วเรามาดูที่รัฐคคินกันอีกนะครับที่รัฐคคินก็มีกองกำลัง ได้ดักยิงขบวนรถ ทหารมินออนไลน์นะครับหรือกบฏมินออนไลน์นั่นเองนะครับที่ส่งเสบียง และขนเสบียงมาให้ พวกเขานะครับหรืออาหารต่างๆนะครับขนมาให้พวกเขาหรือ ทหารของมินออนไลน์นั้นนะครับจนมีรถเสียหลักไป4คันนะครับในวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนี้ประมาณ9โมงนะครับ9โมงกว่าๆโดยประมาณนะครับที่ ใกล้กับเมืองไล่สานะครับ กองกำลัง KIA ไล่ลักยิงขบวนรถ ขนส่ง เสบียงอาหารของพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์นั้น ได้รับความเสียหายนะครับประมาณ4คันนะครับในรถก็มีทหารมินออนไลน์อยู่ประมาณ ไม่น้อยนะครับที่คุมกันมานะครับ ที่คุมกันเท่านั้นนะครับจึงได้ทราบว่าทหารคุมกันมานั้นได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าหรือเสียชีวิตไป อยู่บางส่วนหรือเปล่านะครับไม่รู้นะครับเพราะว่า ทางทหาร KIA นั้นได้อยู่ด้านหลังรถแล้วก็ยิงนะครับเมื่อวานนี้ ก็ได้มีการดักยิงที่เมืองโมเมาหรือเมืองหมอกนะครับ หมู่ว่านน้ำลาดนะครับที่ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกกันนะครับมีขบวนรถ กบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์นั้นผ่านมาตรงนั้นประมาณ8คันนะครับ และคนประมาณ200นายนะครับทหารมินออนไลน์นะครับมี200กว่านายทางกองกำลัง KIA ได้ลักยิงและมีพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์ได้รับความเสียหายและบาดเจ็บไม่น้อยกว่า30คนนะครับก็ได้ยินข่าวในพื้นที่ว่ามาอย่างนั้นนะครับ ถนนชัยนั้นและตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือเดือนกุมภาเป็นต้นมานะครับก็มีทหาร KIA ลักยิงขบวนรถกบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วไปดูที่มันดาเลียนะครับ ในวันนี้ที่มันดาเลียที่เมืองเต็งจีใกล้กับมยาเจ้า พงจีจองนะครับ ตำรวจของกบฏมินออนไลน์หรือตำรวจมินออนไลน์นั้น โลนยิงคากลางถนนนะครับระหว่างขับรถมากัน2คนนะครับและเสียชีวิตไป1คนเมื่อในเวลาประมาณ 12:30 น.นะครับมีพลเรือนเมืองดีนะครับมีพลเมืองดีนะครับผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า เธอขับรถนำหน้า รถจักรยานยนต์ตำรวจของมินออนไลน์นะครับและได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะครับก็ เธอเองก็หันหน้าไปดูเห็นตำรวจมินออนไลน์นั้น ลงกองอยู่บนพื้นหรือบนถนนนั่นเองนะครับสองคนนะครับอีกคนหนึ่งนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับอีกคนนึงก็ รับบาดเจ็บนะครับระหว่างการยิงนั้นอาจจะอยู่ในรถอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถคนที่ยิงนั้นก็หลบหนีไปได้ลอยนวลนะครับ ไม่สามารถจับได้นะครับเพราะว่าทางตำรวจของมินออนไลน์ นั้นก็เสียชีวิตไป1คนนะครับในวันนี้นะครับแล้วเราไปดูที่รัฐกยานะครับที่เมืองริมอโซนะครับที่หมู่บ้านต่องานคานะครับที่ทางแยก มีพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์นะครับ ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่บ้านจาบ้านหรือบ้านเดินจาบ้านนะครับ ไล่ลื้อค้นเผาบ้านเดินจาบ้านได้รับความเสียหายอยู่หลายหลังเลยนะครับ ในวันนี้ก็โลน ทหารมินออนไลน์ไล่ พวกกบฏมินออนไลน์นะครับไปทำลายบ้านเดินหรือทำลายบ้านเดินของทัพฉินประชาชนพี่น้อง ในเมืองรัฐกยานะครับ ที่รัฐกยาก็โดนทหารมินออนไลน์เหมือนกันนะครับแล้วมาดูที่ รัฐกยาเหมือนกันนะครับที่เมือง โมเปียนะครับหมู่บ้านปวยกงหมู่3นะครับพวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์ไล่ล่าตรวจค้น และเผาบ้านจาบ้านไล่ วอดไป2หลังนะครับ ที่เผาบ้านจาบ้านไป2หลังนะครับว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทาง กบฏมินออนไลน์หรือทหารมินออนไลน์นั้น พยายามกวาดล้างประชาชนอยู่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าทางทหารมินออนไลน์หรือกบฏมินออนไลน์ นั้นไม่ชอบธรรมนะครับเพราะว่าเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาก็เป็นผู้ก่อการร้ายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อดูแลประชาชนนะครับ ทำให้ประชาชนประเทศตัวเองไล่เดือดร้อนหรือมีปัญหากันขึ้นทุกวันนะครับ ก็ไล่ลักยิงหรือซุ่มยิงกันอยู่เป็นประจำนะครับข่าววันนี้ก็ผมได้มาแค่นี้นะครับขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับต่อไปก็ค่อยมาเล่าข่าวใหม่กันไปต่อนะครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับ